สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ผมHiruzenChannelอีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Sausage Man อีกเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับผมจะมาทำ challenge ที่มีชื่อว่าปืนพกทั้งเกมนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนเริ่มไปดูคลิปนะครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับไปกันเลยโอเคมาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนลงไปเนี่ยถ้าเจอปืนอะไรก็ต้องหยิบมาเล่นก่อนนะครับเพื่อเจอคนอะไรเงี้ยถ้าไม่เจอคนเราก็จะหาปืนพกแล้วก็จะไปยิงคนอย่างเดียวนะครับทุกคนเราจะโดยที่เราจะไม่ใช้ปืนอื่นหรืออะไรเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้แค่ปืนพกนะ <laughs> โอเคตอนนี้มีคนหรือเปล่าอุ้ย มีคนหนึ่งคนตรงนี้ อู้ตรงนู้นลงมันโอ้โหคนเยอะเลย น่าจะมีคนลงกับเรานะครับแต่ว่าก็ไม่เคยยองอยู่แล้วเอ้ยลงตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นมันฟาร์มยากนะครับ เพราะว่ามันที่สูงปืนพกไม่น่าจะรอดนะครับทุกคน ตื้อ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  เฮ้ยยังไม่เจอคนอ่ะโหปืนพก เฮ้ยเป็นเป็นเป็นปืนพกที่ไม่ชอบเลยอ่ะ แต่ต้องเล่นก่อนครับทุกคนมันคือ challenge ของเรา ไปแล้วจ้า อือหือ เดี๋ยวเร่งเสียงให้คนก่อนเพราะทุกคนไม่ได้ยินเสียงอันนี้ปืนอะไรอ่ะไปเอาปืนกลไม่เล่น เก็บกระสุน เก็บเราเก็บมาก็ต้องทิ้งนะครับทิ้งครับผมเราจะไม่เล่นนะครับปืนพกปืนกลทิ้งครับผมทิ้ง แค่ปืนพกปืนเดียวเนี้ย เฮ้ยมีคนยิง สีเหลืองทองอลามช่ามกันเลยทีเดียวเชียว ผมไม่ได้ยินเสียงในเกมนะทุกคน เอ้ยเอ้ยเออฮ่าฮ่าฮ่าบอท <laughs> ยิงบอทเฉยเลยเรา อันนี้ปืนอะไรมีปืนพกไหม ไม่เอาไม่ใช่ปืนพกไม่เอาทิ้ง แล้วนั่นน่าจะเจ็บหนักน่าดูครับทุกคน บอกเลยครับทุกคนนะถ้าคลิปคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะได้อันดับที่อะไรผมก็จะลงนะครับทุกคนนะแต่สัญญาว่าจะ top สิบให้ได้นะครับ อือฮึ ปืนพกนี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ นี่แหละนี่แหละเออ ทิ้งทิ้ง ดู ปืนนี้ได้ปืนนี้มาแล้วแจ๋วเลย โอ้โห ปืนนี้แหละครับทุกคนกอดแน่นอนยูฮู ฟาร์มเออทุกคนอันนี้คือเทคนิคนะครับไปเวลาฟาร์มของฟาร์มอะไรเงี้ยเว้ยอันนี้ bot ครับทุกคนผมว่าน่าจะเป็น bot นะ มาแล้ว เฮ้ยปรืดเออตาย bot กูชอบแต่อร่อยจริงๆเลย เอออันนี้ผมเก็บอูซี่มาแต่ผมจะไม่ใช้นะทุกคนนะผมแค่เก็บให้สล็อตมันเต็มไว้เฉยๆนะเฉยๆแบบเฉยๆนะทุกคนนะเออนะดูดิผมไม่ใส่กระสุนเลยนะครับทุกคน เพราะความมั่นใจที่เราจะไม่สามารถยิงได้นะครับ เฮ้ยมีคนยิง เจ้าฝั่งเนี้ย เจ้าฝั่งเนี้ยเฮ้ยตรงไหน เราจะไปยิงมันกัน ตรงไหนนะกู้ ไปเจอรถวะทุกคนไปละคือรถ เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย อ้ว ผมเพิ่งซื้อไปกับขี่มาครับทุกคน ไป <coughs> ขับรถห้าคนเลยครับทุกคนครับ พอดีใจมันได้ครับแค่ปืนกระบอกเดียวก็ใจได้แล้ว นานแผนที่เกมนี้นะครับทุกคนนะผมก็เลยจะมึนๆหน่อยนะทุกคนนะ ในสะพานข้ามได้ไหมนะโอ้ดีนะไม่ขับไปนะทุกคนนะไม่ว้า รถเกมนี้ขับยากมาก โอ้ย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 อ้าว มีคนยิงเราทุกคนไม่มีมีมีคนยิงเราหรือว่าอะไรอะหรือว่าเราโดนไอ้เลสโซนนะทุกคน โอ้ยปั๊มยาก่อน แง่ แง่แง่ วู้ คนอยู่ตรงไหนจ้าคนอยู่ตรงไหนจ้า คนอยู่ตรงไหนเอ่ย ผมเงียบกริบเลยทุกคนไม่เจอคนเลยเงียบกริบเลย ตอนนี้ผมพยายามขับช่วยแค่แบบขอบๆดูนะครับทุกคนเพื่อแบบจะเจอคนแบบที่วิ่งเข้าวงอะไรเงี้ยทุกคน แต่ก็ยังไม่เจอกับไม่เจอ โอ้ยนี่นี่นี่ ว้าว ก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับโอ้โอ้พระเจ้าโอ้ โอ้พระเจ้า เอากูแน่เอากูแน่ ไม่ทุกคนมุมแต่เปรียบมาก โอ้ยผมหกตัวระยะไกลไปได้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ยโชคดีไม่ถึง วิชานินจากระทาพังตัว วิชาพังตัววิชาพังตัวทุกคนคือวิชาพังตัว เฮ้ยไม่ได้คือไม่ได้เข้าขึ้นที่สูงเฉยเลย กูเขายิงคมนะทุกคนนะคนนะ สู้ครับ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 ไม่เคยหวั่นเกรงครับ พวกยิงยากจัดเลยช้าละช้าครับชาร์จ เออตายไปละจ้าวู้ฮู้ เออ เออ วู้ มาดิครับมาดิครับไม่เคยหวั่นไม่เคยเกรง มาดิครับมาดิครับ อยู่ไหนกันจ้าอยู่ไหนกันจ้า เว้ยยิงยิงยิงอ้าว เราไม่มีปืนกลนะทุกคนนะทุกคนต้องเข้าใจนะเราบุกเข่าไม่ได้นะ โอ้ใครมีการนินจามั้งเนี่ยจะเล่นง่ายๆนะโอ้โอ้มาแล้ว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  ทุกคนเงียบๆไปทุกคนเงียบๆไปนะครับอย่าบอกเขานะจุ๊ๆไว้นะอย่าบอกเขานะทุกคนว่าเราเห็นเขาแล้วจุ๊ๆไว้จุ๊ๆไว้ จุ๊ไว้จุ๊ไว้ต้องเล่นเลี่ยมต้องเล่นเลี่ยมเล่นเลี่ยมเล่นเชิงนะครับ เอ้ยเขายิงกันมาเขายิงกันมา เออเออเออตายตาย เออมาดีมาดีครับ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  โอ้โอ้เชิดมา the fuck ยิงจะตรงไหนวะ โอ้ยปืนกลก็ไม่มี เขาเรียกอะไรกันเรียกว่าโดนหาตีนะทุกคนนะโดนหาตีนะ ที่ไหนจ้าที่ไหนกันจ้า โอ้โหมันเนินนู่นโอ้ยทุกคนไม่อยากจะยิงมันจริงๆเลยแต่มันมีปืนกลนะถ้ามีปืนกลนี่มัน มันตายไปแล้วอะ ไปแล้ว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 ยูฮูไปแล้วจ้า ไปแล้วอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ ไปแล้วครับทุกคนกระสุนก็จะหมดทุกคนต้องไปหากระสุนข้างหน้าก่อนนะ ตรงนี้แล้วทุกคนมุมมุมเสียเปรียบนะตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่มาเจอคนตรงนี้อีกนี่ฮานะทุกคน เออเฮ้ยรถเอ้ยรถไงรถไงเอ้ย กระสุนสีส้มเพื่อนเออนี่นี่นี่แจ๋ว แจ๋วเพื่อน อยู่ไหนจ๊ะ ขอกระสุนส้มหน่อยโอ้โอ้โอ้ มันมีคนยิงนะเมื่อกี้นะ ไปแล้ว นี่นี่นี่กระสุนสีส้มโอ้โห เฮ้ยมีคนเดิน เมื่อกี้มีคนเดินจริงๆนะทุกคน ช่วงจังหวะที่เราต้องโดนกระสุนส้มก่อนนะทุกคน โอ้ยแล้ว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 
อืม อืม
อ้าว ก็มีหมวกสามแล้วกูไปยิงไม่เข้าอ่ะ โอ้มันเก่งครับอืมอืม ครับก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ challenge ปืนพกทั้งเกมนะครับทุกคนหวังว่าเพื่อนทุกคนจะสนุกกับคลิปคลิปนี้นะครับครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเพื่อนๆคนไหนเคยเล่นปืนพกทั้งเกมแล้วชนะหรือเปล่านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ